สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ International Championship 2024 รอบโต๊ะหลักระหว่างวันที่ 3-10 พฤศจิกายน 2567 ณ Nanjing Sport Centre เมือง Nanjing ประเทศจีน แชมป์เก่าปี 2023 จางอันตาเอาชนะทอมฟอร์ด 10-6 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม ไรอันเดย์ จางอันตา เงินรางวัลแชมป์ 175,000 ปอนด์ รองแชมป์ 75,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 5,000 ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 9 ใน 17 เฟรม คริสเวกินพบเซลกัวตง เซสชั่น 1 บรรยากาศเกมช่วงแรกต่างคนต่างรักษามาตรฐานการแทงของตัวเอง เสมอกัน 2-2 เฟรม หลังพักเบรก 15 นาที คริสเวกินได้จังหวะเข้าเบรกเก็บไป 2 เกมขึ้นนำ 4-2 เฟรม หลังจากนั้นแลกคิวกันแทงได้คนละเฟรม จบเซสชั่น 1 คริสเวกินขึ้นนำเซียวกัวตง 5-3 เฟรม เซสชั่น 2 เปิดเกมมาคริสเวกินไม่ฟังอีลาค่าอีลม จ้วงแทงไป 2 เกมรวดขึ้นนำ 7-3 เฟรม เซียวกัวตงยังมีแรงฮึดสู้กด 2 เกมตามมา 7-5 เฟรม หลังพักเบรก 15 นาที เกม 13 คริสเวกินยังคุมเกมได้ดี เก็บแต้มเก็บเกมขึ้นแท่นไปก่อน 8-5 เฟรม แต่แล้วเซียวกัวตงของขึ้นองค์ลมแทงกระหน่ำตามมา 3 เกมรวด เสมอ 8-8 เฟรม เกมตัดสินคริสเวกินได้จังหวะเข้าเบรกยาวแซงนำเข้าป้ายเอาชนะไป 9-8 เฟรม คริสเวกินผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ จะไปพบกับผู้ชนะระหว่างติงจิ้นฮุยกับสู้สื่อ ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลา บ่ายโมงและ 6 โมงครึ่ง ใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศรับเงินรางวัล 75,000 ปอนด์หรือประมาณ 3,225,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศรับเงินรางวัล 33,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,419,000 บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม สู้สื่อเห็นหน้าที่เอาชนะไรอันเดย์ 6-2 เฟรมรอบ 32 คน เป็น maximum break 147 แต้มครั้งที่ 2 ของตัวเองตั้งแต่ได้ระดับอาชีพ และเป็นครั้งที่ 207 ของทำเนียบผู้แทง maximum break โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ International Championship 2024 รอบรองชนะเลิศ ณ Nanjing Sport Centre เมือง Nanjing ประเทศจีน ไฮไลท์วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 รอบรองชนะเลิศใช้ระบบ 9 ใน 17 เฟรม แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลา บ่ายโมงและ 6 โมงครึ่ง ติงจุนฮุยพบสู้ซือ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 4 ครั้ง ติงจิ้นฮุยชนะ 3 ครั้ง สู้ซือชนะ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการอู่ฮั่นโอเพ่น 2024 รอบ 64 คน ติงจิ้นฮุยชนะ 5-0 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ติงจิ้นฮุยลงแข่ง 14 นัด ชนะ 9 แพ้ 5 ครั้ง สู้ซือลงแข่ง 24 นัด ชนะ 15 แพ้ 6 เสมอ 3 ครั้ง เทียบเคียงผลงานที่ผ่านมา ตัวเฮีย ติงจิ้นฮุย มีสถิติที่ดีกว่าทั้งการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ต่างคนต่างมีดี ตัวเฮีย ติงจิ้นฮุย คว่ำไคเรนวินสัน มือสองของโลก ส่วนสู้ซือ คว่ำจัดทำมือหนึ่งของโลก กุมารจีนซื่อซืออาจจะมีเสียงเชียร์ที่เบากว่าตัวเฮีย ติงจิ้นฮุย แต่ด้วยวัยกำลังห้าว และจังหวะเข้าเบรกยาวเมื่อไหร่เป็นเรื่องทุกที และเพิ่งจะแทง maximum break 147 แต้ม ทำให้ยิ่งฮึกเหิม ตัวเฮีย ติงจิ้นฮุย ถ้าพลาดบ่อยๆ มีสิทธิ์โดนสอยร่วง ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ จะไปพบกับคริสเวกิน ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 แบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลา บ่ายโมงและ 6 โมงครึ่ง ใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ